จังหวะเดียวให้กับธนา
เอาแล้วครับ มีความเร็วธนา
ไปเองเลยธนาลูกนี้ลูกแบบนี้ชอบครับคล้องเข้ามาแล้วก็เปิดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย3-2อดิศักดิ์ไกรสอนครับโอ้โห ทีเด็ดครับ2ตัวสำรอง นี่ครับจังหวะกระชากแบบนี้เนี่ยความเร็วระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยธนา หาตัวจับยาก
ภายใต้การคุมทีมของซิโก้ดูอีกครั้งครับลูกเก่งของธนาที่คุณชินบอกนะครับโยกเข้าแล้วก็หักแบบนี้แหละครับคัดอินง่ายๆเลยครับ
นี่แหละครับ ต้องบอกว่า เป็น2ตัวสำรองทีเด็ดจริงๆดูนะครับ พอจังหวะคล้องไปแล้วเนี่ยสปีดต้นของเขาเนี่ยไวมากแล้วต้องชมเลยนะครับว่าอดิศักดิ์นี่ สัญชาตญาณเลยนะครับของกองหน้า
ครับ คือยัดไส้เลยครับ
เอาแล้วครับทีมไทยขึ้นนำอีกครั้ง3-2ครับ โอ้โห
แต่มีบทเรียนแล้วนะครับเสีย2ประตูดังนั้นเกมรับครับต้องมีสมาธิเพื่อให้เกม